ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะฮะสาระความรู้นะครับให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็จะมาประกาศรับซื้อด้วยนะครับประกาศรับซื้อนะครับเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะฮะและสาระความรู้นะครับ ทางช่องของเรานะครับ นะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางกระบี่ทาง นครศรีธรรมราชนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่จักรพงศ์นะฮะ และคุณพี่วิไลลักษณ์นะครับ นะจากจบลนะคุณน้องคุณน้องวิไลลักษณ์นะและคุณน้องก้อยนะครับ นะ แล้วก็คุณพี่สุคนนะครับ เอฟ ซี ทางจังหวัดตราดนะครับระยองนะครับจันทบุรีนะครับปราจีนบุรีนะครับและสายเหนือนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาอัปเดตรายการที่เรายังประกาศรับซื้ออยู่นะครับ นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนั้นนะครับนี่คือ อี พี หนึ่งร้อยสิบสองนะครับที่เรายังประกาศรับซื้ออยู่นะครับรายการแรกนะครับเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทนะครับเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับปีศปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแบบบางนะครับลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปเปิดดูตามคลิปนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ รายการต่อไปนะครับ มาดูนะครับ คือ อี พี หนึ่งร้อยสิบสามนะครับคือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะฮะ ลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับ นะ เข้าไปดูได้นะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เผื่อท่านพี่น้องนักสะสมนะครับมีเหรียญฮะ ที่เราต้องการที่เราประกาศรับซื้อนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่นั้นเกี่ยวกับเหรียญสองบาทนะครับเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปดูในคลิปนะครับ ที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ เผื่อพี่น้องนักสะสมนะ มีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับจะได้ส่งรูปมาประเมินราคาจะได้ไม่พลาดโอกาสจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับจะได้ไม่เสียความรู้สึกกันนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ คือ อี พี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ นะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ คือเหรียญสองบาทนะครับสีทองนะครับ นะครับ นะ เหรียญสองบาทสีทองนะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปดูตามคลิปตามภาพนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางบุรีรัมย์นะครับ ทางสกลนครศรีสะเกษนะครับขอขอบคุณนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบหกนะครับคือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ นะฮะ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปดูนะ ที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบหกนะฮะ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับจะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ และจะได้ไม่พลาดโอกาสจะได้ไม่เสียความรู้สึกกันนะครับ นะครับมาดูรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับคือ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทสองสีรัชกาลที่เก้านะครับ นะ ทุกปีทุกพศนะครับที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับ นะลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่คือรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะครับ มาดูรายการต่อไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปดนั่นคือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ อ่า อี พี หนึ่งร้อยสิบแปดนะฮะ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับไม่พลาดโอกาสนะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามภาพตามคลิปนะฮะจะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะจะได้ไม่เสียความรู้สึกกันนะครับ นะครับพยายามกดติดตามนะครับพยายามกดติดตามนะเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับไม่พลาดโอกาสข่าวสารข้อมูลนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ รายการต่อไปคือ อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับคือเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ นะ เผื่อท่านพี่น้องนักสะสมนะครับ เกิดมีเหรียญตามภาพตามคลิปนะครับ จะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับจะได้ไม่เสียโอกาสไม่เสียความรู้สึกกันนะครับ รายการต่อไปนะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับคือ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นะครับ คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับเรารับซื้อทุกปีทุกพศนะครับสำหรับ อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ อ่า อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ที่มีลักษณะตามคลิปนะครับ นะครับที่มีลักษณะตามคลิปนะครับ มีลักษณะแบบไหนนะครับเข้าไปทวนเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ นะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่สุคนคุณพี่อุทิศนะครับนะคุณพี่จักรพงศ์นะครับ นะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นะครับ ที่ไม่เคยทอดทิ้งทางช่องของเรานะครับ มาดูรายการที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ นะครับ แบบตัวอย่างนะครับแบบปกติธรรมดาที่เรายกมาเป็นตัวอย่างนะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ นะครับยกมาให้เป็นตัวอย่างนะครับ นะครับนี่คือเหรียญปกติธรรมดานะครับที่เรามาได้ที่ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อที่ยังไม่มีราคานะครับ ยกมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับได้เรียนรู้ได้ความทำความรู้จักกันนะครับ ด้านหน้าคือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะ นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นพระปางวัดอรุณนะครับบอกชนิดราคาสิบบาทนะครับ นะครับลักษณะเหรียญนะครับ เป็นนิกเกิลนะครับขอบนอกเป็นนิกเกิลนะครับ ด้านในไส้ในนะครับเป็นสีเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นอลูมิเนียมปอนนะครับ ครับ นี่คือลักษณะเหรียญปกติธรรมดานะครับ นะครับเหรียญปกติธรรมดานะครับ ก็ขอรบกวนพี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะกรุณาดูคลิปให้จบนะช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำนะครับ นะ ยกตัวอย่างเอาเหรียญสิบบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ลักษณะปกติธรรมดามาให้พี่น้องนักสะสมดูกันก่อนนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะที่เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางช่องของเรานะครับ นะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพฮะ ทุกคนทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้นะโควิดก็ระบาด ระบาดหนักเลยนะครับน่ากลัวนะครับ นะขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะฮะการส่งรูปมาประเมินราคานะครับหรือส่งรูปมาสอบถามข้อมูลนะครับผมยินดีตอบให้ให้กับทุกท่านนะครับขอให้ส่งมาในเวลาแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มเท่านั้นนะครับ นะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาดูแบบที่เราประกาศรับซื้อวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทสองสีเช่นกันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเช่นกันนะครับ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่แปลกผิดปกตินะครับและมีราคานะครับ แปลกผิดปกติแบบไหนนะครับดูตามภาพเลยนะครับ ขอบนิกเกิลด้านนอกนะครับขอบนิกเกิลด้านนอกนะครับ กินเข้าไปในเนื้อในนะครับเนื้อในไส้ทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ ใต้ฐานพระปางวัดอรุณเห็นไหมครับ นะจะมีขอบนิกเกิลนะครับจะมีขอบนิกเกิลนะฮะกินเข้าไปด้านในนะครับ นี่คือลักษณะที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะครับนี่คือลักษณะที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดมีหรือพบเจอนะครับให้ส่งรูปเข้ามาประเมินราคากันนะครับ ราคาเราให้สูงสุดห้าร้อยบาทนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะฮะ ผ่านการใช้งานมามากนะครับ เราก็ให้ราคาลดหย่อนลงไปนะครับอยู่ที่สภาพผิวเหรียญนะครับอยู่ที่สภาพผ่านการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ราคาสูงสุดเราให้ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับแล้วนิกเกิลนะกิน อมเนื้อทองเหลืองมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ นะครับจะทำให้ราคาสูงนะครับ นะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ นะครับ นะฮะถ้าพบเจอนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับนะครับตามภาพตามคลิปที่เราบอกอยู่นี่นะครับ นะครับ นี่คือเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับที่มีราคานะครับเล่นหากันนะครับนิยมเล่นหากันแล้วนะครับ นะครับ อย่างน้อยๆนะครับเนื้อนิกเกิลก็ต้องกินอมเนื้อทองเหลืองอย่างน้อยๆต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ นะ กินเล็กน้อยนะครับกินเล็กน้อยเรายังไม่รับซื้อนะครับกินเล็กน้อยเรายังไม่รับซื้อนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องกินให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เหรียญทุกชนิดราคานะครับที่แปลกที่ตลกนะที่ผิดปกติไปนะครับ ที่จะมีราคาได้นั้นต้องนิยมเล่นหาในกลุ่มนักสะสมด้วยนะครับ ถ้าไม่นิยมเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับให้แปลกให้ตลกอย่างไรนะครับก็ยังไม่มีราคานะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงแค่นี้นะครับคงจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะ จงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับ